สวัสดีครับ คลิปนี้จะพามาชมปอเทืองครับ ปอเทืองจับหมากจับหน่วยแล้วเด้อพี่น้อง โอ้ตาสะออนครับ นี่คือไร่ปอเทืองครับ หลังจากที่ว่านไปแล้วคลิปก่อนนั้นครับ คลิปนี้สิพามาเบิงตอนจับหมากจับหน่วยครับ นี่เลยครับ ปอเทืองใช้น้ำน้อยครับ ไม่ต้องใส่น้ำหลายครับ ปอเทืองใส่น้ำตอนหวานแล้วก็พอครับ สำหรับผู้ใดมีหวยมีคลองน้ำ ใส่ปอเทืองครั้งเดียวใส่น้ำครั้งเดียวครับ ไม่ได้ใส่น้ำหลายเทือคือจังเขาปังครับ ปอเทืองประหยัดน้ำครับพี่น้อง ปลูกครั้งเดียว ใส่น้ำครั้งเดียว จับผลจับน้อยแล้วครับ โอ้ตาสอนครับพี่น้อง มากระดกครับ เหมาะสำหรับที่ น้ำน้อยครับ น้ำกุ้มแรงสิครับ ใส่เลยครับ ผลผลิตมากมายครับบังรถครับ ประหยัดต้นทุนครับ บ่ได้ไถ สูบน้ำเทื่อเดียวครับ สูบน้ำตั้งแต่ตอนว่านครับ สูบน้ำใส่แล้วก็เป้งน้ำทิมครับ ไล่น้ำทิมแล้วก็ว่าน โอ้ย ประหยัดต้นทุนไปหลายครับ แต่กำไรดอๆครับปอเทืองครับ ปลูกง่ายโตเร็วครับ ไม่ได้รักษาหยังครับพี่น้อง สารเคมีหยังบ่ได้เล่นเลยครับ เป็นตะปูครับปอเทืองครับ ตอนนี้จับหมากจับน้อยแล้วครับพี่น้อง ตอนนี้ก็ เริ่มวันที่1 มีนาครับ วันที่1 มีนาได้ผลมาแล้วครับ จับหมากจับน้อยมาแล้วครับ หลังจากที่ว่านตั้งแต่เดือนมกราครับ เดือนมกราคมครับ เดือนมีนานี่ก็ เริ่มจับหน่วย จับหมาก จะเบิดแล้วครับ ดอกก็บ่ค่อยมีแล้วครับ ถ้าให้เบิ่งกว้างๆครับ โอ้บรรยากาศ ไร่ปอเทืองครับ สำหรับที่ลุ่มเขาจะไม่ชอบครับ เขาชอบตรงที่ เขาชอบหน้าแห่งน้ำไว้ๆครับ พื้นที่ที่แห่งน้ำไว้ เขาจะโตไว พื้นที่ลุ่มไม่แนะนำให้ปลูกนะครับ พื้นที่ลุ่มเขาจะไม่ชอบครับ สำหรับปอเทือง เขาชอบพื้นที่แห้งแล้งครับ พื้นที่ที่สูบน้ำไปแล้วแห้งไวๆนะครับ เขาจะสวยงามมากครับ ถ้าเป็นพื้นที่ลุ่มก็ใส่นาปังครับ ใส่ข้าวดีกว่า ปลูกไปก็บ่งามครับ ถ้าพื้นที่ลุ่มครับ พื้นที่แห้งแล้งเขามักครับ พื้นที่ที่แห้งน้ำไวๆครับ ครับ เพราะว่าตรงนี้มันเป็นนาโนนครับพี่น้อง ตรงนี้จะเป็นนาที่แห้งแล้งครับ มันเป็นพื้นที่แห้งน้ำไวครับ ว่าง่ายๆครับ มันเป็นพื้นที่แห้งน้ำไว สูบมาบ่คราวเดียวมันก็แห้งครับ มันจะให้ผลผลิตดีมากครับ สำหรับพื้นที่แห้งน้ำ พื้นที่ไม่ใช่พื้นที่ลุ่มครับ พื้นที่ดอนแบบนี้นะ โอ้ มักครับ นาโนนครับ มักหลาย ปอเทืองครับ ต้นสวยๆงามๆสูงๆครับ พุ้นน่ะ ผลผลิต ถ่ายไวหลายสิตาลายพี่น้อง คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้แหละครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ